สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มบันทึกของ TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของ การเพิ่มยอดบันทึกของ TikTok นะคะ ก็ดูวิธีการตามนี้มาได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลย
ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMMKTH ตัวนี้นะคะ ก็ มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็น ครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMMKTH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ
แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok หมวดบริการตรงนี้ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้ บริการตรงนี้ค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ
วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นเพิ่มบันทึก TikTok นะคะ 5077 ตัวนี้เลย
ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่การจะใช้บริการกันได้เลย ก็เลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ ยอดเดิมไม่มีนะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยค่ะ ในปริมาณตรงนี้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 10 นะคะ ใส่กันไป 100 เลย ในราคา 1 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ระบบได้เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอย้อนคืนกันสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลย ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย True Money Wallet ตรงนี้นะคะ สามารถ โอนเงินผ่าน True Money ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
จากการสั่งซื้อไปนะคะ ก็ยอดบันทึกได้เพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วนะคะ เป็น 109 แชร์แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th กันนะคะ